โฟร์ Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง
สวัสดีค่ะอาจารย์เต้ย
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เต้ยคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักเชื่อว่าการทำงานหนักคือกุญแจสู่ความสำเร็จ แต่ถ้าเทียบกับการทำงานอย่างฉลาดแล้วอะไรสำคัญกว่ากัน
การทำงานอย่างฉลาดสำคัญกว่าค่ะ <laughs> แต่จริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเก็ตคำนี้นะ ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานหนักเพื่อแลกเงินเหมือนกัน เป็นคนหนึ่งที่ต้องต้องใช้เวลาในการทำงานคือมากกว่าแปดชั่วโมงอะเราเคยทำงานสิบห้าชั่วโมง เคยทำงานยี่สิบชั่วโมง เคยทำงานแบบสองกะ อย่างเงี้ย คือสมัยก่อนที่ไม่ได้เป็นเป็นคนนี้เนาะ เป็นคนที่ทำงานทำงานประจำอะเราก็คือควบกะเลย เคยขายไอติมอย่างเงี้ยที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใช่ปะคือควบกะ คือสามารถที่จะอยู่สามกะได้ เพื่อเราต้องต้องการอะไรต้องการเงิน ก็คือเคยเคยเป็นคนหนึ่งที่ใช้เวลาในการแลกเงินเหมือนกัน คือวันนั้นยังไม่ได้ get คำนี้ แล้วก็ไม่ได้มี keyword เนี้ยเข้ามาในหัว แต่ปัจจุบันอะการทำงานอย่างฉลาดคือดีกว่า ดังนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าแล้ว keyword ของการทำงานอย่างฉลาดอะมันเป็นยังไง ซึ่งปัจจุบันก็คือเนี่ยแหละมันต้องต้องฉลาดในการทำงาน อืม
แล้วในชีวิตจริงอาจารย์เต้ยมีอะไรบ้างคะที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น แต่ยังคงได้ผลลัพธ์ดีอยู่
เรามี skill set ใช้คำว่าทักษะหรือความสามารถละกัน ความสามารถในการทำเงิน เรามีเครื่องมือผลิตเงิน มันก็คือทักษะหรือความสามารถ คือเรามีเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ให้เขาอะทำงานแทนเรา มันก็คือเอ่อเป็นระบบเทรดที่มันสามารถที่จะทำงานแทนเราได้ ระบบเทรดก็คือระบบของการซื้อขายที่เราอะมีมีชัดเจนว่าเอ่อแบบไหนเราถึงจะซื้อขาย แล้วก็ปล่อยให้เขาสร้างเงินให้เราเรารู้ว่าตรงจุดไหนเป็นจุดที่มีความต้องการซื้อ ตรงจุดไหนมีความต้องการขาย เข้าใจใช่ไหมคะ เราก็แค่ไปไปวางออเดอร์ไปคีย์ออเดอร์ทิ้งไว้ แล้วพอถึงเวลาเดี๋ยวเงินมันก็เข้าพอร์ตเราเอง ช่วงเวลานั้นอะเราไม่จำเป็นต้องไปเฝ้า ไม่จำเป็นต้องไปดู เราก็แค่วางใจว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราวางแผน แล้วเราก็สามารถที่จะวางระบบเนี้ยไว้ได้กับทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซื้อกองทุนเนาะ เราก็แบบไปไปวางพวกระบบการตั้งเตือนอะไรต่างๆ ว่ากองทุนตอนเนี้ยมาถึงจุดที่น่าสนใจแล้ว หรือการซื้อหุ้นทำ ดี ซี เอ หุ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเกาะเทรนด์เกาะแนวโน้มของโลกปัจจุบัน ซึ่งมันเลยทำให้เราแบบเติบโตได้เร็วเหมือนปีช่วงปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราเกาะเทรนด์จริงๆเกาะเทรนด์ของกลุ่ม tech หรือว่าเทคโนโลยีพวก เอ ไอ อย่างเงี้ยมาสักพักนึงแล้ว แต่ปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่เราเข้ามาลงทุนอย่างจริงจัง อย่างเงี้ย คือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่เอาเงินไปวางไว้ ก็คือเอาเงินแบบไปวางใส่ออเดอร์ทิ้งไว้ แล้วก็ซื้อทิ้งไว้ แล้วมันก็เติบโตอย่างมหาศาล อย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นแหละก็คือเงินอ่ะมันก็ทำหน้าที่แทนเราอยู่ แล้วส่วนเราทำอะไร ก็เอาเวลามาดูแลตัวเอง การที่เราจะมีความสามารถหรือความรู้ในการที่จะทำแบบนี้ได้ เราต้องรู้ว่าทำอย่างไร พอเรารู้ว่าทำอย่างไร เราถึงทำได้ไง เท่านั้นเลยค่ะ
มีหลายคนนะคะที่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ตัวเองหรือครอบครัว
อืม
อาจารย์เต้ยคิดว่าสมดุลระหว่างงานกับชีวิตเนี่ยมีผลต่อความสำเร็จยังไงบ้างคะ
ทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัว ก็ต้องพูดเลยว่ามันมันเป็นส่วนหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตแล้วกัน เคยเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆ แล้วก็ไม่มีเวลาได้ดูแลคนที่เรารัก เช่นคุณยายหรือคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเราคือเราแบบไม่มีเวลาที่ให้เวลากับเขาได้เลย หรือตอนช่วงที่ช่วงหนึ่งที่เรามีลูกแล้วอะแต่เรายังสนุกกับการทำงาน แล้วเราทุ่มเทเวลาของเราอะไปกับการสอนไปกับการทำงาน แล้วทำให้มีเวลาให้กับลูกน้อยมาก ซึ่งตอนช่วงนั้นอะเราก็เริ่มรู้สึกเลยว่าไอ้ความสุขอะที่ที่มันจะมีกับครอบครัวมันก็ลดน้อยลง พอลดน้อยลงมันเกิดความที่พูดคุยกันไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็เวลาที่เราอยากจะแบบเออคุยกันหรือนั่งกินข้าวด้วยกันอะเหมือนกับความสัมพันธ์อะมันมันไม่เหมือนเดิม มันมีแบบความแบบเออไม่เข้าใจ แล้วก็บางทีแบบอาจจะมีแบบงอนๆบ้างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะ มันมันเกิดอะไรขึ้น จนเราแบบกลับมาดูว่าอ๋อเรามีเวลาให้กับเขาน้อยไปอย่างเงี้ยเราเราก็เลยกลับมาเอ๊ะเราเราจะทำยังไงได้บ้าง เพื่อทำให้เราค่ะ ปรับตัวเองจัดการเวลาตัวเอง แล้วก็กลับมา balance ชีวิตให้ให้มันมีความสุขกับความสัมพันธ์กับครอบครัวเราได้บ้าง นั่นคือจุดเริ่มต้น ทีเนี้ยอยากจะกลับไปตรงตรงจุดนี้ตรงที่ว่าแล้วเราอะค่ะ อยากจะ balance มุมนี้ไหม ถ้าอยากจะ balance เราถึงจะสามารถจัดเวลาได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เห็นความสำคัญ เราก็จะเป็นเหมือนเดิม ทีนี้ต้องกลับมาดูว่าแล้วการที่เราทำงานหนักอะมันให้อะไรกับเรา ถ้าการที่เราทำงานหนักเราใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานหนัก แต่มันให้พัฒนาการหรือการเติบโตของอาชีพการงานของเราอะอาจจะโอเคกับในมุมนี้ไง ซึ่งมันไม่มีถูกไม่มีผิด เพราะว่าทุกคนอะมันก็จะมีช่วงที่ balance กับไม่ balance อยู่แล้ว four Minute Wealth เปลี่ยนมุมมองสู่ความมั่งคั่ง